สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวย ไทย ลาว ฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นปักหลัก10บนนะครับ วิดีโอที่แล้วได้ลงเลขเด่นปักหลักหน่วยบนไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็น เลขเด่นที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วย งวดที่ผ่านมาได้เลข6นะครับ ก็ได้ลงไปแล้วนะครับงวดนี้ ส่วนหลัก10บนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลข5นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อหลัก10บนเหมือนกันนะครับ แล้วมาจับชุด2ตัวบนตรงกันดูนะครับ ว่าจะ เข้าต่อเนื่องอย่างงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ หลัก10บนนะครับ ระยะยาวจำนวน5สูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วที่ลงช่องไปนะครับ เดินมาก็130กว่างวด140งวดนะครับ นะ มี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หลัก10บน หลัก10บนนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลข5เป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยนะฮะสูตรนี้เนี่ยสูตรที่1เนี่ย สูตรที่1เนี่ยลงช่องมา11งวดแล้วนะครับ ที่ลงในช่องเลยนะ เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรที่2ก็เหมือนกันนะสูตรที่3ก็เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสูตรแบบ9ตัวนะครับ3สูตรนี้ใครจะเอาไปทำเลขดับก็ได้นะผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับค่อนข้างจะเป็นระยะยาวอยู่พอสมควรนะครับ เกิน5ปีแล้วนะครับก็ถ้าเป็นเลขดับตัวเดียวนะครับ เกิน5ปีแล้ว ก็5ปีก็120งวดนะครับ อันนี้มัน130กว่างวดไปแล้วนะครับก็เกิน5ปีนะ3สูตรนี้ใครจะเอานำเป็นเลขดับก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้สูตรที่1ก็คือดับ0อย่างเงี้ย สูตรที่2เงี้ยดับ7อย่างเงี้ย สูตรที่3เงี้ยดับเลข6เงี้ย ผลออกวันนี้ก็คือหลัก10ออกเลข5นะครับ3 5 6นะครับ อันนี้ก็ดับนะครับ ใครจะนำเป็นเลขดับได้แต่ว่า พอดี3สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่ลงกันมานานแล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องกันต่อนะครับ11งวดนะครับ ที่ลงช่องไว้ยังไม่เคยหลุดนะครับ3สูตรนี้นะฮะ ก็ต้องใช้เขาต่อนะครับ ส่วน สูตรที่2สูตรที่2ก็ได้เลข5นะฮะ สูตรที่3เป็นสูตร8ตัวนะครับสูตรที่4กับสูตรที่5เป็นสูตร8ตัวนะครับได้เลข5เหมือนกันนะครับทั้ง5สูตรนะครับชนกันที่2 4 5 8นะฮะ ก็คือได้เลข5นะชนกัน4ตัวนะครับ เดี๋ยวทั้ง4สูตรนี้เรามาตามกันต่อนะว่ามันจะได้เลขอะไรนะวันนี้ชนกันนะ หลักหน่วยก็แล้วเดี๋ยวได้จับชุดเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติคร่าวๆกันก่อนนะครับ สถิติที่ผ่านมาทั้ง5สูตรนะ ทั้ง5สูตรเลยยกมา เป็นสูตรเก่านะครับอย่างที่บอกสูตรนี้11งวดนะครับลงช่องมาสูตรที่1นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้2 3 4 5 6 7 8 9 1นะครับอันนี้ก็งวดที่ผ่านมานะผลออก3 5 6ก็คือได้หลัก10นะเดินมา ค่าเฉลี่ยอยู่ที่136งวดนะครับทั้ง3สูตรนะครับเดินมาพร้อมกันนะครับ ส่วนสูตรที่2นะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยก็ลงกันช่องกันตั้งแต่งวดเนี่ยนะครับ มา11งวดแล้วนะครับ ก็ถูกต่อเนื่องมางวดนี้ก็ได้8 9 0 1 2 3 4 5 6นะครับได้เลข5นะฮะ ส่วนสูตรที่3ก็เหมือนกันนะสูตรที่3ก็ ลงช่องมา สูตรเก่านะฮะ อันนี้ก็12งวดแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดนะฮะ อันนี้เลข5นะฮะ2 3 4 5 7 8 9 0 1นะฮะ ก็ต้องใช้ก็ต่อนะครับถึงแม้จะเป็นสูตร9ตัวก็ตามแต่เลยนะ เอามาจับชนกันดูนะครับ ต่อมาจะเป็นสูตรที่4กับสูตรที่5นะ สูตรที่4กับสูตรที่5นี่เป็นสูตร8ตัวนะอันนี้ก็ถูกต่อเนื่องกันมาเหมือนกันนะครับ นะหลัก10บนนะครับสูตรที่4นะครับ อันนี้ก็เดินมา88งวดนะครับ ที่4นะครับงวดที่แล้วก็ได้2 3 4 5 6 8 9 0นะครับ ได้เลข5เป็นเลขหลัก10นะครับ ถัดมานะครับสูตรที่5สูตรที่5นะ ก็เหมือนกันนะครับ สูตรที่5ก็ได้ วันนี้ก็82 83งวดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้เลข5นะครับ5 6 7 8 0 1 2 4เป็นเลข8ตัวนะครับสูตรนี้ กันก็ได้เลข5นะครับทั้ง5สูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชนกันกี่ตัวนะครับได้เลขอะไรเป็นเลขเด่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยนะครับ6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0อันนี้ก็ได้0ได้4กับ0ได้4นะฮะ4กับ0ได้4 4กับ8ได้2 2บวก6ได้8นะ8 9 0 1 2 3 4 5บวก2นะครับตัวหลังเนี่ยเป็น7สูตรที่2 5บวก0ได้5 5บวก6ได้1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0ตัวนี้ก็ได้0นะ2บวก4ได้6 6บวก9ได้5 5บวก4ได้9นะ อันนี้เรียงกันไปเลยนะครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7นะ ถัดมาสูตรที่3นะ5กับ0ได้5 5กับ6ได้1 1บวก5ได้6 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้0ได้0ได้7นะครับ7 8 9 0 2 3 4 5 6สูตรที่ 4 5 กับ 1 ได้ 6 6 กับ 3 ได้ 9 9 กับ 1 ได้ 0 ได้ 0 ได้ 1 1 บวก 0 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 8 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6 ส่วนนี้จะเป็น 8 ตัวนะครับ 6 7 8 9 0 2 3 4สูตรที่ 5 นะ 5 กับ 0 ได้ 5 5 กับ 2 ได้ 7 7 กับ 2 ได้ 9 9 กับ 2 ได้ 1 1 กับ 6 ได้ 7 7 กับ 1 ได้ 8 8 กับ 0 ได้ 8 8 กับ 2 ได้ 0 นะครับ นี่ก็ 8 ตัวเหมือนกันนะ 0 1 2 3 5 6 7 9ครบทั้ง 3 สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกัน เลข 8 นะครับ สูตรที่ 2 ไม่มีนะครับ เลข 9 นะครับ มีครบ เลข 0 นะครับ มีครบ เลข 1 นะฮะไม่มีสูตรที่ 3 นะครับ เลข 2 นะครับ มีครบ ต่อมาเลข 3 นะครับ มีครบ ต่อมาเลข 4 นะฮะ สูตรที่ 5 ไม่มีเลข 4 นะครับ เลข 5 นะฮะสูตรที่ 4 ไม่มีเลข 5 นะฮะ เลข 7 เลข 7 นะมีครบนะ ได้ตัวชน 5 ตัวนะครับวันนี้ ก็คือ 0 2 3 7 9 นะครับ หลัก 10 นะครับ หลักหน่วยนะครับที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยได้เลข 6 งวดที่ผ่านมานะงวดนี้นะครับชนกันที่ 268 นะครับ ที่ผมลงช่องมาให้แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็อยากรู้วิธีการทำก็ ไปเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะครับ จนกัน 3 ตัวนะครับ ก็คือ 268 หลักหน่วยนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาจับชุดกันเลยนะครับ ชุดตรงนะครับเมื่อเราจับชุดตรงกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดกับเลขแต้มรวมได้นะครับซึ่งแต้มรวมงวดที่ผ่านมาแต้มรวม2ตัวบนนะ ผลออก5 6แต้ม1นะครับก็คือแต้มรวม2ตัวบนงวดที่ผ่านมาได้เลข1ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมลงแต้มรวมให้นะครับแล้วก็หลักร้อยหลักร้อยก็ได้เลข3นะครับเดี๋ยวลงให้ทั้ง2อย่างเลยครับ อันนี้เราจับชุดตรงกันก่อนนะ เห็นชัด ก็ได้เลข02 06 08นะครับ22 26 28 32 36 38 32 36 38แล้วก็72 76 78 72ลองตามหน่อย76 78 92 96 98ถ้าเรา แต้มรวม2ตัวบนนะครับมาตัดนะครับมันจะเหลือน้อยชุดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้แต้ม1ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมลงแต้มรวม2ตัวบนให้นะครับ ผู้ชมจะได้ นำมา ตัดกับชุดนี้ได้นะครับ หลักร้อยด้วยจะได้มาครบ ชุด3ตัวตรงกันเลยนะครับถ้าเดินต่อเหมือนงวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมาเดินครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงแต้มรวม2ตัวบนให้นะครับแต้มเด่นนะครับ ก็ถ้าหลัก10เดินต่อเนื่องเหมือนวันที่ผ่านมากับหลักหน่วยนะครับชุด2ตัวตรงนะครับก็อยู่นี่นะฮะ ลองเอาไปนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ